ตัดเองโอตัดองเลย
ต้นหลีอ้อขามาบ่ครบเนาะ
ฮะเอาบ่
บ่
อันนี้มันจะ
มันบ่มีขา
เฮ้ย
เป็นหยังไง เก่งกันยาวก็บ่เห็นแล้วหยัง
อย่างมันมันสารสักพันนะ
เออจักสองก้อนพอ สองสามก้อนพอ
เดี๋ยวอีแม่จะ
ก็ต้องอะไร
ไปหน้าแก่
เออ
ไปหนึ่ง
ไปให้กำลังใจมันหน่อยนึง
ครับที่แต่ว่า แต่สิสัมผัสผู้ผู้ใส่เตาเนาะแม่บ้าน
ปั่นซุปกัน
มีสองแก่น
เพราะอันนี้เราก็แบบ
ใส่ซ้ำนี่ต้มกาแฟต้มน้ำร้อนกินกาแฟได้บ่เนี่ย
เนี่ยนะผมจะไปเฮ็ดกินอยู่ไห้
เอาไปไว้น้ำน้ำไห้น้ำหน้านะ
ติดออกแล้ว
ตุ้มเมาเฮ็ดขึ้นมามันนั่นมันบ่ดีแต่อันที่เขาโค้งมา
หัว
ไก่ไข่กันเลยมัน กบกบอยู่ตัวนั้น
อยู่บนเปิดตำบลนอกสนวนนะรถ คือได้ว่าอยู่ไกลแต่ครับ
พอนี่แหละ งาปลาเขื่อนดิ
ไปเรียนซับ
ใส่จานไปว่าง
ครับเฮ็ดเฮ็ดไปตามปกตินะครับ
เอาไปว่างเอาไปว่าง
ตั้ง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 
กินกาแฟ
ตั้งท่านได้โดนได้หั่นน่ะ เปียก
ครับ
ว่านยกขึ้นว่านใส่คือใส่รัดข้อไว้ตรงว่าน
อันพ่อใหญ่ยามาเฮ็ดสองมุกแม่มาสั่นบัดนี้ก็เลยสิได้ตัดอันนี้ออกเฮ็ดสองมุกบัดนี้
ไฟไฟมันนั่นเพื่อนเฮาหน่อยๆบ่น่าสิลุกปานนี้เด้แม่นบ่ ถ้าเฮาดังเตาอันตลาดนะ
มันสิออกข้างๆเนาะครับเนาะ
บ่ไฟมันสิเป็นเปลวออกมาทาง
เฮาสิเอาหยังอีกพี่น้องสัมภาษณ์อีกบ่
หันมันบ่